สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะวันนี้จะมาทำการรีวิวสินค้าตัวหนึ่งจากเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไวท์สตอเบอร์รี่โยเกิร์ต Sleeping Mask Cream นะคะ เป็นของ Royal Beauty นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่านะคะ เนื้อครีมอุดมวิตามินซีนะคะ เข้มข้นนะคะ และสารสกัดอันทรงคุณค่าจากไวท์สตรอเบอรี่และโยเกิร์ตนะคะ ช่วยในการปรับสภาพผิว ช่วยกระชับผิวหน้าและกระชับรูขุมขน ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส ผิวเรียบเนียนชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ผิวหมองคล้ำจากแสงแดดและรอยสิวดูจางลง ชะลอการเกิดริ้วรอยต่างๆ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวมาอย่างกระจ่างใสนะคะ ให้เป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นี่นะคะคำเคลมของเขาแรงมาก เราก็เลยจัดมาเลยค่ะสามซองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใช้หมดแล้ว เราก็จะมาพูดกันเลยนะคะ ถึงผลที่ได้รับของตัวนี้เลยนะคะ หลังจากที่ใช้มาแล้วสามซองนะคะ ก็เห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาเคลมเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสใช่ไหมคะ ก็มันก็ทำได้ตามคำเคลมจริงๆ เนื่องจากว่าวิตามินซีเขาสูงมากๆนะคะ วิตามินซีจากไวท์สตรอเบอรี่เป็นวิตามินซีที่สูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส เพราะเขาจะผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ ผิวหน้าแล้วก็จะเรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้นนะคะ โยเกิร์ตทำให้หน้าชุ่มชื่นขึ้นจริงค่ะ ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นนะคะ รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ อืมไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนื่องจากว่าครีมเขาดีมากจริงๆในราคาที่แบบขนาดนี้เนาะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็น sleeping mask นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดและใช้ก่อนนอนนะคะ ทาก่อนนอนเป็นตัวสุดท้ายเนาะ เขาจะบำรุงหน้ายามค่ำคืน ทำให้เราตื่นมาเนี่ยหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ เป็นของถูกและดีที่แบบว่าเราให้เลยนะคะ ถ้าเป็นอ่าตอนนี้ให้สิบเต็มสิบเลย เนื่องจากว่าราคาไม่แพงแล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปหาใช้กันดูนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็มากันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคราวหน้าเดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย